แม่จ๋า
กล่องผึ้ง 10 ลัง โอ้โห เปิดปิดบ่นี่
แม่จ๋า แม่จ๋า ลงลงลง
ธุรกิจใหม่
เอาภาษามาตั้งแต่ตอนไหน
ธุรกิจใหม่ของศรีพ่อน้ำ
แม่จ๋า แม่จ๋าเนี่ยไม่ใช่หนูก็แม่จ๋าไผ่อะใน
มาเฮ็ดจั่งซี้
อ๋อ กันอันนั้น กันฝน เฮ็ดจั่งซั้นแล้วก็เปิดเบิ่ง 10 กล่อง
ใหม่มันก็สิง่าย โอ้ แถมไข่มาพร้อมเนาะ
ใส่ มีเบิดซุลังวะ
อิหยังอยากว่า
ไข่น้อยหรือไข่ใหญ่ หอมวะ
โอ้ย ถ้าบาท
โอ้ย
กุหลาบ
ดอกกุหลาบ
มีแรงนะ เอาคนไปเลยเฮา วันอังคารไปย้าย ไปย้าย เก็บไปไว้ให้พวกเบนกับให้
พ่อจ๋าอยากเบิ่ง
มันสิเหี่ยของพ่อเด้
อี